สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีแอปงานออนไลน์มาใหม่นะคะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของแอปนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวิธีการสมัครนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะ ถ้าของใครขึ้นตรงนี้ว่าเป็นตัวเลขอย่างอื่นที่ไม่ใช่บวก66นะคะ ซึ่งเป็นของประเทศไทยนะ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็เลือกตรงนี้นะคะ บวก66นะ จากนั้น ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ โดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะ ส่วนตรงนี้ให้นำตัวอักษรตรงนี้มากรอกใส่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครอ่านไม่ออกก็สามารถที่จะกดเปลี่ยนได้นะ ส่วนช่องนี้กับช่องนี้เป็นรหัสผ่านนะคะ แอดขอแนะนำให้ใส่ 6 ตัวถึง 10 ตัวขึ้นไปนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นรหัสเชิญของแอดนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบหมดทุกช่องนะ ก็กดสมัครได้เลยสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดแอปมาไว้ในเครื่องนะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะคะ สามารถเล่นได้ผ่านเบราว์เซอร์แล้วก็โหลดแอปนะคะ เมื่อกดสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นแอปกดไลค์นั่นเองนะ จากนั้นให้ไปดูตรงที่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นให้เราตั้งค่านะคะ ตั้งค่ารหัสผ่าน ก็ตั้งค่าไปนะคะ 6 ตัวขึ้นไป เดี๋ยวแอดขอตั้งก่อนแล้วกันเนาะหลังจากกรอกรหัสนะคะ ประมาณ 6 ตัวก็ได้นะ หรือ 4 ตัวจากนั้นก็กดส่งนะคะ จากนั้นไปดูในส่วนของการตั้งค่าบัญชีธนาคารนะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้ช่องแรกจะเป็นเลขบัญชีนะคะ ช่องแรกเป็นเลขบัญชีธนาคารนะ นี้เลขบัญชีธนาคารนี้เป็นชื่อของเรา ชื่อแนะนำให้ใส่ภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ธนาคารกรุงไทยกรุงเทพนะคะ ก็ เขียนไปนะคะกรุงไทยกรุงเทพ ตรงนี้เป็นเลขบัญชีธนาคาร ตรงนี้เป็นชื่อของเรา ภาษาไทยก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะ ชื่อธนาคารเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ เลขบัญชีธนาคาร ต่อมาก็คือชื่อของเรานะ ชื่อนามสกุล เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ กรอกข้อมูลครบแล้วก็กดส่งได้เลยนะคะ หลังจากที่ตั้งค่าทั้งสองส่วนแล้วนะคะ ก็ ไปดูในส่วนของการทำงานนะ สำหรับการทำงานนะคะก็มี ให้เลือกนะคะ จะเป็น Instagram นะคะ Facebook TikTok หรือว่า YouTube นะคะ แอดขอแนะนำ YouTube นะคะ จะทำง่ายกว่านะ กดเข้าไป เราเป็น VIP 0 นะคะ ทำได้ 3 งานนะ สำหรับแอปนี้ถอนขั้นต่ำ100 บาทนะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะ และกดรับงานไปเลยนะ 3 งาน ได้วันละ 9 บาทนะคะสำหรับแอปนี้ หลังจากกดรับงานครบ 3 งานแล้วนะคะ เราก็ไปดูคำว่างานนะ งานที่เรากดรับมามันจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้กดคำว่าเปิดลิงก์ได้เลยนะคะ จากนั้นมันจะลิงก์ไปที่ YouTube นะคะ ให้เรากดไลค์แล้วก็กดติดตามนะ กดไลค์แล้วกดติดตาม แบบนี้นะคะ จากนั้นก็แคปภาพนะ กดไลค์ กดติดตามแล้วก็แคปภาพนะคะ จากนั้นก็ให้นำ ภาพที่เราแอดเมื่อกี้ มาใส่นะคะ แล้วก็กด ส่งเลยนะ สำหรับแอปอื่นที่ทำสำหรับ ที่ทำผ่าน TikTok นะ ก็เหมือนกันเลยก็คือกดติดตามแล้วก็กดหัวใจจากนั้นก็แคปภาพนะคะทำเหมือน YouTube เลยเปิดลิงก์นะ มันก็จะลิงก์ไปที่ YouTube กดไลค์กดติดตามนะคะแคปภาพ กดไลค์กดติดตามแล้วก็แคปภาพนะคะจากนั้นนำภาพนะมาส่ง แบบนี้ค่ะง่ายๆเลยนะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่เคยทำเว็บกดไลค์แบบนี้นะคะก็คงไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะก็สามารถที่จะทำตามคลิปที่แอดสอนได้เลยนะคะ คือมันไม่ยุ่งยากเลยนะคะก็แค่กดไลค์กดติดตามแล้วก็แคปภาพส่งเขานั่นเองนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ3งานเนาะ สำหรับใครที่มีคำถามนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามใต้คลิปนะคะหรือว่าจะ สอบถามแอดไลน์ไปสอบถามแอดมินนะคะ สำหรับแอปนี้สมาชิกฟรีทำได้นะก็ลองเข้ามาดูลองมาทำกันดูนะคะ แอดขอแนะนำว่าให้ทำฟรีไปก่อนนะคะ มั่นใจยังไงเกี่ยวกับเว็บยังไงก็ค่อยถ้าใครที่อยากจะลงทุนก็ค่อยเติมเงินเข้ามาทำงานนะคะหรือใครที่อยากจะ ทำงานก็คือสามารถที่จะสะสมเงินในระบบแล้วก็อัปเกรดได้นะคะอัพเป็น VIP ได้นะ สำหรับระดับ VIP ก็ตามนี้เลยนะคะ มันไม่ใช่สกุลเงินดอลลาร์นะเขาก็เขียนไปอย่างนั้นแหละแต่ที่จริงอ่ะมันเป็นสกุลเงินบาทนะคะ499 บาทนะ 1,499 ระดับแต่ละ VIP ก็ตามนี้นะคะ แอดขอแนะนำว่าให้ทำฟรีไปก่อนนะคะสำหรับแอปนี้ก็ถือว่าเขาตรวจงานเร็วนะคะแอปทำงานส่งเมื่อกี้เขาก็ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะสมาชิกท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครแล้วก็ลองเข้ามาทำดูได้นะคะสมาชิกฟรีเนาะ สำหรับใครที่ชอบงานออนไลน์แบบทำฟรีก็ลองเข้ามาทำดูนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่ไม่สนใจก็สามารถที่จะผ่านไปได้นะคะไม่ต้องทำก็ได้เนาะแอดแต่เพียงแต่ว่าอยากนำเสนอแอปงานออนไลน์ใหม่ๆสำหรับสมาชิกทุกคนที่สนใจอยากจะมีรายได้เสริมเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่สมัครต่อลิงก์แอดก็ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการเชิญเพื่อนก็กดเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม LINE ตามกลุ่ม Facebook นะคะ แอดไม่แน่ใจเหมือนกันว่า สมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้วไม่ได้อัปเกรด เราจะได้ค่าคอมจากเขาทำงานหรือเปล่านะคะ หรือว่าต้องอัปเกรดเราถึงจะได้ค่าคอมนะคะ ตรงนี้แอดก็ไม่แน่ใจเพราะว่าแอดก็เพิ่งสมัครแล้วก็เพิ่งจะลองทำเนี่ยนะคะ ในส่วนของเกมนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาเล่นได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะเสียเงินในการที่จะกดนะคะ ตรงนี้ถ้าใครอยากจะลองเล่น ก็ลองเข้ามาเล่นได้นะคะ แอดก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ แต่มันก็จะมีในส่วนของแอปเกมเข้ามาเล่นให้เราเล่นเสี่ยงโชคนะคะ โอเคค่ะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ แต่แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบก่อนถามนะคะ เพราะว่าถ้าอธิบายในคอมเมนต์มันจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ